สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับต่ายที่โตออโต้คาร์นะคะ วันนี้นะคะจะพามาพบกับลูกค้าท่านใหม่นะคะ ที่มาออกรถกับเราอ่าสวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ นพพลครับผม
พี่นพพลนะคะ พี่รู้จักโตออโต้คาร์ได้ยังไงคะ
ก็ผ่าน Facebook ผ่าน TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผ่านสื่อมาใช่ไหมคะแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถกับเราคะ
ครับผม อืมรถมีเยอะดีครับ
รถมีให้เลือกเยอะ
ครับผมแล้วก็มันมีตามที่ใจต้องการเยอะอยู่
ถูกใจด้วยนะคะ แล้วบริการของเราเป็นยังไงบ้างคะกับอของโตโต้คาร์กับทีมขายของพี่จ๋า
อ๋อดีมากเลยครับ
มีให้เราปรับปรุงอะไรไหมคะแบบมีตรงไหนตกบกพร่องบ้างไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี
ถ้าเกิดว่า
บริการดีมากครับ
บริการดีใช่ไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยว ถ้าเกิดบริการดีช่วยยกนิ้วให้หน่อยได้ไหมคะโตแล้วค่ะ
โอ้ราคาสุดยอด
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ